ซื้อกางเกงมาถุงกระเป๋าตื้นแบบนี้ใส่อะไรไม่ได้เลยนะใส่แล้วก็ร่วงก็ร่วงเห็นไหมคะ เอามือล้วงเข้าไปก็ชนชนชนแบบนี้เราแก้ไขได้นะคะ แก้ไขด้วยการต่อผ้านะเราก็วัด เช็คดูแบบนี้เห็นไหมจากขอบเนี่ยลงไปนิดเดียวเองใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้เลยนะคะเนี่ยเห็นไหมนิดเดียว เราก็จะต่อด้วยการต่อถุงกระเป๋าข้างล่างไม่ได้เปลี่ยนทั้งใบนะแค่ต่อเอานะคะเราก็เลาะ ส่วนที่เป็นถุงกระเป๋าด้านล่างก่อนแบบนี้เปิดออกมานะคะ เลาะออกก่อนตัวนี้เขาจะเป็นลักษณะโค้งๆเราก็จะต่อเฉพาะส่วนที่เป็นเส้นตรงนะเลาะออกมาได้แล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เฉพาะก้นกระเป๋าแบบนี้จากนั้นเราก็ไปหาผ้าเนาะ ผ้าก็มาวางตัดใหญ่ไว้ก่อนเลยสันทบ2ทีแบบนี้นะคะอันนี้ตัดไว้ประมาณ7นิ้วนะคะ ความกว้างก็คือเท่าของถุงกระเป๋า เราก็ผ่าสันทบ1อันให้มันได้2ชิ้นแบบนี้ประหยัดเวลาในการตัดนะคะ จากนั้นเราก็จะเอาแนว ยาวนะคะแนวยาวแนวขวางของผ้าที่เราสันทบแล้วมันยาวอะมาวางกับจักรก่อนนะคะจากนั้นเราก็จะมาเปิดปากกระเป๋ารูกระเป๋าที่เราเลาะออกเนี่ยแบบนี้นะแล้วก็วาง ด้านถูกด้านโชว์ของกระเป๋าที่เราจะมองเห็นน่ะ ออกมาแล้วก็ไปเย็บติดกับชิ้นผ้าเลยแบบนี้นะคะ ผ้าเราเป็นชิ้นเดียวยาวๆก็คือเวลาวางอ่ะตัดสันทบแล้วก็วางก็จะได้ใหญ่แบบนี้แล้วเราก็มาเย็บวนแบบนี้เลยนะคะเย็บวนให้เป็นลักษณะวงกลม แบบนี้นะคะแล้วก็ดึงออกมานะคะดึงผ้าที่เราต่อออกมาตะเข็บที่เราต่อเนี่ยก็จะไปอยู่ด้านในของกระเป๋าก็จะมองไม่เห็นด้านนอกว่ามีรอยต่อนะ ก็จะเป็นรอยต่อเรียบๆแบบนี้เห็นไหมคะเนี่ยเขาจะไปอยู่ด้านใน จากนั้นเราก็วัดลงมาจากขอบปากกระเป๋าอ่ะโดยประมาณเราจะใช้ลึกเท่าไหร่ก็ได้ตัวนี้เราจะใช้สัก6นิ้ว7นิ้วนะคะขีดไว้แล้วเราก็เย็บตัดก้นกระเป๋าเลย เย็บให้เป็นแนวตรงไม่ต้องโค้งไม่ต้องอะไรเนาะถุงกระเป๋าจะได้ลึกๆนะคะ ผ้าที่เกินเราก็ตัดทิ้งแล้วเราก็ นำไปโพ้ง ก้นกระเป๋าแล้วก็ตะเข็บด้านข้างที่เกินมานะ ไว้เลยนะคะ ทีนี้เราไปโพ้งมาแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะโพ้งไว้เลยในตะเข็บข้างก็โพ้งไว้เลยนะคะแล้วเราก็มาเย็บติดกับตะเข็บข้างของตัวกางเกง ยาวลงไปเลย ตามความลึกของกระเป๋าเลยนะคะ ต่อแบบนี้เราคิด ข้างละ 40-50 บาทนะ ถ้าเปลี่ยนกระเป๋าข้างละ 70อันนี้แค่ต่อเสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ สองข้างก็จะเป็นแบบนี้ เห็นไหมรอยต่อเราก็ไม่เห็นนะ อยู่ด้านในของถุงกระเป๋า เพราะเราไม่ล้วงกลับออกมาอยู่แล้วใช่ไหม นี่เสร็จแล้วเราลองมาล้วงดูเห็นไหมลึกแล้วนะคะ ลึกเท่าที่เราต้องการเลย ลึกแบบสะใจนะคะ ลงไปลึกมาก 7 นิ้ว 8 นิ้วล้วง ไปกับถึงเข่าเลยทีเดียว ถ้าลึกกว่านี้ก็ล้วงยากนะ ก็เอาพอประมาณนะคะ ใส่ไม้บรรทัดลงไป เพื่อนอาจจะดูไม่ชัด เดี๋ยวเอาโทรศัพท์ ลองใส่ให้ดูเนาะว่าโทรศัพท์ใหญ่ๆของเราเนี่ยมิดไหมเห็นไหมคะ มิดเลยเนี่ย นั่งก็ไม่ไหลไม่ตกแล้วนะ ลองไปทำกันดูนะคะ วิธีต่อถุงกระเป๋ากางเกง ใช้ได้กับทุกกางเกงนะ กางเกงยีน เกงผ้าธรรมดาก็ทำวิธีนี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมจ้า